เสียบดังเลยมันปิดประวัติมันชอบเนาะบ่เนาะ
กันกัน เป็นด้วยกัน เอาตากแอร์
มีโอกาสนั่นแต่นอนตากแอร์ก็มีโอกาสอยู่
กับมุ่งต่อหาลูก เดี๋ยวแค่มือชี้โอ้มันเสียเงินดังจริง
อะไร
ไว้ไก่ตัวแน่เชื่อ
ผมมีขนมกินก็ของเกิด โอ้
เนี่ยบอย
ว่าเดี๋ยว ไข่ไหมก็ได้
เอาเสียยังอ่ะ
ที่มือ น้ำเขียวไหมใช่หรอ สามร้อยห้าสิบ
ว่าเราจะต้องเสีย
นะ
เรื่อง
แต่ว่าต้องเก็บต่อ
มากเลย
พี่เดี๋ยวเอาหน้าสอง ไม่เดี๋ยวครับ
มันเป็น เค พี ไอ ได้ไหมมัน เค พี แอล
เฮ้ยใครปิ้นซองน้ำตี ครับ เขาไม่ใช้ตัวอักษรสีดำแล้วไม่มีอักษรตาคุกอ่ะ บอกให้ปิ้นซองก็ปิ้นมาซะเยอะ
เค พี ไอ อ๋อมัน I หรือ L วะเนี่ยโอ้ไป มันตัว I มันนี่ปีเตอร์
ไอ้
ครับ
อิสนะ นี่ L นี่เป็น I ป่ะเนี่ย หรือเป็นตัว หรือมันถึงแล้ววะ
เฮ้ยพี่พี่ไงพี่หน่อย
อันนี้ตัว L
ให้ให้
ตัวไออันตัว L
เอ้ยเอ็งไปปิ้นใหม่ดิเอ็งใส่เป็นตาโลโก้กระทรวงกลาโหมอ่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้ตัวอักษรสีน้ำเงินหรือสีทองนะ
ครับ
แล้วก็คำนี้ใช้คำเต็มแล้วซื้อกระทรวงกลาโหมเลยทำเต็มเลย เอามาติดซองปริ้นมาทั้งหลายซองเขาใช้ซองเดียว
แต่ว่าตรงจริง ตากระช่วง
ชื่อ
โอ้ ย
เนี่ยตัวยาว
พี่เมียนนั่นปะเนี่ย
ไป
ไอ้ นั่นมันตาเนี่ย
ดูแบบ
เต้ยเอา เต้ย
มาพี่
เอาแกมันตัว L หรือตัว I วะ ที่ดูมันเหมือนตัว L แต่ที่อาจจะเพิ่งมาเป็นมันอาจจะเป็นตัว I ก็ได้ เค พี ไอ อ่ะ
เปลี่ยนอะไรได้หรอพี่
แม่นว่าขันเจียนแสดงว่าพี่ตาไล่พินไหม
เรื่องตัวไหนเนี่ย
อันเป็นตัว I แล้ววะอัน I คือพินไหม
นะครับ
<laughs> ก็ตัว L นะ
เป็นตัวไอถ้าตัว L
I ก็ I กับ
ตัว L มันขีดดีขึ้นไหม
บ่เอาเอา อะไร จัดไปตัว
เพราะว่าผมก็ผม
โลโก้กระทรวงกลาโหม
ผมเนี่ยก็ ผมตัวอย่างนะ เรา
อืม
หาหาเราผมแบบนี้
ใช่โคบเลย
ป้อนอะไรป้อนก็คือ
เนี่ยเป็น ต้องไป
ใช้ตัวอักษรสีทองก็ได้
เป็นสีมันจะได้เป็นสีเหลือง เป็นเครื่องปริ้นเราอะ สีน้ำเงินสีม่วงงามกว่าวะ
แล้วคืออะไรไม่ข้าว
เข้มกว่า
กินข้าวแล้วใครกินข้าวแล้ว แยะน้ำแก้วไว้ อยู่ไกล ไม่ช่วย
โลกจืด เจอเธอเธอทำ
ทำกัน ทุกอย่างไม่คิดก่อน เห็นแล้วเนาะ
เอาไปตัวผู้ช่วยเลยนะ
แมน
อันนี้
เดี๋ยวท่านได้
วางแผนว่าใน
เขา
<laughs>
ปีเตอร์นะปีเตอร์